น้ำมันยังไม่ลงอันนั้น
โอ้โหก็หมดแรงกระทืบ
อืม
มาแบตก็จะหมด ของพวกมึงวะแต่ละคันเนี่ย
อืม ให้มันชาร์จแบตไว้จักหน่อย
เดี๋ยวค่อยๆลดไอ้ก๊าซลงนะ
จ้า รถมากดับ
ให้น้ำมันยังไม่ลง
เออน้ำมันยังไม่ลง
ยกมากก็ไม่ติด
เออ
แล้วยกเวลาสตาร์ทยกมาระดับแค่นี้แล้วค่อยมาให้นั่นนะ
อ่าฮะจ้า จ้า
ให้วอร์มเครื่องมันไปก่อน
เออวางไว้ก่อน
พอเครื่องมันเริ่มเร่งหนักก็ค่อยลดลงไปลดลงไป
เอาค่ะอ่าฮะ เอาไว้มันไว้เอาไว้ก่อนให้มันสักให้มันไอ้นั้นแบตเตอรี่ก่อน
ชาร์จแบตก่อน
รองเท้าป้ารองเท้าป้า
ก็นี่ไง
อ้าวป้าป้าไม่ได้ใส่ผ้าใบเหรออ๋อ พรุ่งนี้อย่าลืมมาฉีดวัคซีนดิ
มากี่โมง
ฮะ
ตอนไหนตอนเช้าเหรอ
อะไรนะ
มาตอนไหน
ก็มาช้านั่นแหละมาเลิกงานแล้วก็มาจะได้ไปเพราะว่าคนมันเยอะ จะต้องไปจับบัตรคิวสมพงสัมภาษณ์อะไรเข้าอีกมั้ง เพราะว่า มันต้องมามันต้องมาด้วยตัวเองไงหนูไปทำให้ไม่ได้ เลิกงานแล้วก็มากิน เพราะคนมันเยอะมันใช้เวลานาน คนเป็นสี่ห้าหกร้อยคน
ล้อปัด
เออ ลูกปืนมันแตกล้อมันปัดแต่ก็ขี่ได้อยู่
เดี๋ยวรอตังค์ออกก่อน
รอทางออก
เปลี่ยนหมดตังค์แล้ว
แต่ละ แต่ละคันไง รถ
เดือนนี้มีแต่เรื่องใช้เงินเยอะมาก
เออ
ช่วยตกลงตกน้ำด้วยเรื่องนี้หมดเยอะ
อืม
เรื่องเสียกระตัง
อืม
เสีย
ไปงาน เผา เผาคุณน้าวันนี้